รีบดูด่วนก่อนพลาดเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีพศนี้มีราคาประเมินถึง ห้าแสน บาท สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ Channel ทางเลือกของทุกท่าน ครับผม เอฟ ซี สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะมานะครับ ประกาศรับซื้อเหรียญสิบ บาทนะครับรัชกาลที่ เก้า ที่มีราคาสูงที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมเคยทำคลิปมา ก็คือเหรียญสิบ บาทรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเองครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่าผมไม่มีเหรียญจริงนะครับ ขออนุญาตนะครับนำภาพที่ผมนะครับได้ทำการค้นหามานะครับ เพื่อนำมาประกอบนะครับในการประกาศรับซื้อในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับสำหรับเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มันนะครับ เอฟ ซี ว่ากันว่านะครับมีการผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นเองครับผม เอฟ ซี ในระบบนะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญ อ่า สิบ บาท สอง สีนะครับรัชกาลที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี้ว่ากันว่านะครับเป็นเหรียญที่ออกมานะครับเพื่อที่จะนำไปมอบให้แก่แขกผู้ที่เข้ามาร่วมการประชุม ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นการประชุมนะครับ Mint Director Conference นะครับหรือ เอ็ม ดี ซี นั่นเองครับผมนะครับเพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกแก่นะครับผู้ที่เข้ามาร่วมงานนั่นเองนะครับจำนวน สี่สิบ เหรียญครับผม เอฟ ซี และก็จำนวนที่เหลืออีก หกสิบ เหรียญนะครับก็ยังปรากฏว่าอยู่ที่กรมธนารักษ์นะครับทุกท่านครับผมและก็นะครับ สี่สิบ เหรียญนะครับก็มีการ มอบนะครับแจกจ่ายให้กับ คนไทยนะครับก็จะเป็นประมาณว่านะครับพวก ที่เป็นกรรมการในการผลิตเหรียญนะครับหรือผู้มีอุปการะคุณนะครับต่างๆนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่จึงเป็นข้อมูลที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับได้นำมาฝากให้กับ เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอฟ ซี ของผมนะครับเหรียญนี้นะครับจะพบเจอได้ยากมากนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้นะครับมีเพียงไม่กี่เหรียญเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมก็ถ้า ไม่สามารถที่จะหามาขายผมได้นะครับก็ฟังเป็นข้อมูลนะครับในการประกอบความรู้ของเราไปก็ได้นะครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่านะครับช่วงเช้าผมติดภารกิจนะครับเลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับให้กับ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็อย่าลืมเช่นเคยนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ